<laughs> ยอมแพ้ไปก่อน
เหนื่อยไง
เหนื่อย จ๋า ไปแบบกึ่งกึ่งลากกึ่งกึ่งคลานอยู่นั่นน่ะ เข่าบางทีก็ลากบางทีก็ออกแรงนะ
เหนื่อย
ได้แล้วนะอย่างนี้ถือว่าได้แล้วนะเธอแต่ว่าแบบขั้นต่ำอะนะ
พอแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ นั่งพักก่อนนะคะ ลุกมาลูกลุกมา อ่ะแม่เอามาให้อ่ะ